ทุกคนรวมหัวกันหลอกฉันเหรอเจ้าคะ
มิได้หลอก ฉันโดนทำร้ายปางตายจริงๆ พันไกรโอสถรักษาฉันเป็นเดือนกว่าจะหาย
นี่คุณหลวง กลับมาอยู่ที่เรือนเป็นเดือนแล้วเหรอเจ้าคะทำไมไม่มีใครบอกฉันเลย
ฉันห้ามเอาไว้เอง ก็ ฉันอยากรักษาให้หายเสียก่อน ฉันกลัวว่าแม่ออนจะเป็นห่วง
แล้วคุณหลวงไม่คิดบ้างเหรอเจ้าคะ ว่าการที่ฉันไม่ได้ยินข่าวอะไรจากคุณหลวงเลย มันจะทำให้ฉันเป็นห่วงคุณหลวงมากแค่ไหน
ตอนแรกก็ไม่คิด เพิ่งคิดตะกี้นี่เอง ถ้าฉันเป็นกระไรไป แม่ออนจะอยู่ไม่ได้เชียวหรือ
คุณหลวง รู้สึกตัวตั้งแต่แรก แต่แกล้งทำให้ฉันตกใจแล้วเจ้าค่ะ นี่คุณหลวงเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยแม่ออน โอ้แม่ออน โอ้ย แม่ออน
สงสัยแม่ออนคงรู้เรื่องแล้วกระมัง
ให้คุณหลวงโดนเสียบ้างก็ดีเจ้าค่ะ เจ้าวางแผนหนัก
ฉันขอโทษเจ้าค่ะคุณหลวงเจ็บมากไหมเจ้าค่ะเจ็บตรงไหน
ฉันหยอกเล่นแม่ออนฉันรบกับพวกยวนมาตั้งมากมือแม่ออนเล็กนิดเดียวฉันจะไปเจ็บได้อย่างไร
นี่คุณหลวงถ้าคุณหลวงยังไม่หยุดแกล้งฉัน ฉันจะตี
แม่ออนหยุดหยุดก่อนแม่ออนแม่ออน
ผ้าแพร
ผ้าแพรที่แม่ออนให้ฉันไว้ก่อนที่ฉันจะออกจากเรือนจำปานี้ไป ฉันพกไว้ติดตัวตลอด
เก็บติดตัวไว้ตลอดเลยเหรอเจ้าคะ
ตอนที่ฉันโดนทำร้าย ฉันกลัวนักแม่ออน มิใช่รักตัวกลัวตาย แต่ฉันรู้แล้วว่าชีวิตฉัน ไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวฉันเพียงคนเดียว ฉันตายไม่ได้แม่ออน แม่ออน ฉันเอาผ้าแพรมาคืน อย่างที่รับปากไว้ได้แล้วนะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบเธอหนึ่งหัวใจที่เป็นของเธอจะขอดูแลด้วยชีวิตของฉันให้เราสองอยู่ครองนิรันดร์มีเพียงเธออยู่เคียงคู่ฉันคือรักแท้ที่ใจผูกพันข้างกันไปอย่างนั้นไม่มีวัน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ให้หัวใจฉันผันแปร อดีตเธอเคยเป็นใครไม่สำคัญ ให้ปัจจุบันพิสูจน์ทุกคำถาม
BugabooInter